สวัสดีค่ะ แม่ว่ากำลังเฮ็ดหยังกำลังแยกผ้าสิซักจ้ะ <sighs> เบิ่งเดี๋ยวเปิดไฟกัน อยู่บ้านมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ วันที่สิบสอง สาธุ แสงไหม วันที่สิบสองนะจ๊ะเนาะ หลังจากคลิปล่าสุดที่แม่ว่าไอ้ แม่ว่าเฮ็ดคลิปว่า บ่สำบาย บ่สำบายจนหายบ่สำบายอยู่สามมื้อสี่มื้อจนหาย จนค่อยรู้ว่าเจ้าของติดโควิด หลังจากนั้นก็พากันอยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้าน มื้อนี้ก็น่าสิเป็น มื้อสิบสองนับตั้งแต่มื้อป่วยมื้อนี้สิบสองก็น่าจะเป็น อาทิตย์กว่าละเกือบสองอาทิตย์ละ บ่ได้ไปไส อยู่บ้านงานก็บ่ได้ไปลางานเลยจ้ะ เพราะว่า หลังจากป่วยได้ จนหายแล้วหลังจากที่แม่แพรวาลงคลิปล่าสุดแล้วแม่แพรวากันไปตรวจสรุปว่าแม่นอีหลี ว่าติดโอไมครอนน้องแพรวาก็บ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะอยู่บ้านคือกัน ก็คือกักตัวกันอยู่บ้านเลยว่าซั่นเถาะ บ้านนี้แต่มันก็บ่บ่มีอาการหยังตอนนี้นะ เป็นบ่สำบายอยู่สองมื้อสามมื้อเต็มที่อะสามมื้อที่มีอาการแบบว่ารู้สึกว่าเจ้าของบ่สำบายมื้อที่สี่มื้อที่ห้าก็ปกติก็มีซิดฟึดฟิดๆหนึ่งแต่ตอนนี้นี่มัน มื้อนี้สิบสองเนาะ น่าจะประมาณสิบ สิบมื้อสิบมื้อได้แล้ว คือบ่มีหยังบ่มีอาการหยังเลยจ้ะแต่ว่าก็ ก็ให้เพื่อความแน่ใจแม่เพราะว่าไปตรวจเมื่อสองวันที่แล้วมันยังมีเชื้ออยู่คืออาการบ่มีแล้วแต่ไปตรวจเพื่อความชัวร์ก็ยังมีเชื้ออยู่ บัดนี้มื้ออื่นแม่แพรวาสิ มีนัดไปตรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ว่าเชื้อมันเบิดแล้วนะ เพราะตอนนี้ตรวจแล้วมันยังมีเชื้ออยู่ถึงจะอาการจะบ่มีแล้วแต่มันก็ยังมีเชื้ออยู่แม่แพรวาก็เลยสิ สิ สิหยังล่ะ สิไปตรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์น้องแพรวาก็ต้องตรวจ เพราะโรงเรียนเขาก็ต้องการให้เราไปตรวจว่าเราบ่มีเชื้ออีหลีค่อยสิกลับไปเรียนได้จั่งซี้นะน้องแพรวา บัดนี้แม่แพรวาสิพาไปเบิ่งยาย ยายนี่ก็คือเช้ามาก็กินข้าวกินยากิน วิตามินหยังรวมๆทุกอย่างแล้วเพิ่นก็สิให้เพิ่นอยู่ในห้องเพิ่นนะเพิ่นก็สินอนเบิ่งเล่นโทรศัพท์อิหยังเพิ่นนี่ล่ะบัดนี้แม่แพรวาสิพาไปเบิ่งยายจ้ะ ไปเบิ่งคุณยายเนาะ ว่าคุณยายเพิ่น ทำอะไรอยู่อัปเดตคุณยายสิคุณยายเป็นยังไง เสียงเครื่องซักผ้าแม่แพรวาเนาะ อยู่บ้านเฮ็ดแต่เวียกบ้านแม่ว่าเก็บต้นคริสต์มาสมันก็แล้ว เก็บต้นคริสต์มาสแล้วก็เลยมา ห้องน้องแพรวา มารีดผ้ามาซักผ้าซั้นเดะเบิ่งยายดู โอ้ยายหลับ ยายเจ้าหลับติ
บ่
ที่ว่ามันยายหลับแหม
เย็นให้
ฮะ
มันเย็น
เย็นบ่เย็นจั่งใดข้างนอกติดลบแหม จั่งใดคือได้นอน นอนเว็นติ
เอ้ายาเนาะ
โอ้เพิ่นกินยาเนาะ
เออกินยา
กินยาแล้วอยากนอนติโอ้โอ้โอ้มือปิดบังกล้อง มาถามเบิ่งซั้นดอกเป็นจั่งใด
เอ้ย
มาเดบอัปเดตอัปเดตอาการคุณยายลุกขึ้นนั่งแหน่นะ เดี๋ยวเปิดไฟกันเด้อ อัปเดตอัปเดตอาการคุณยายนี่เป็นจั่งใด
ยายปกติแล้วค่ะ
บ่มีหยังติยาย
บ่มีหยังเกิดขึ้นในกอไผ่
มันก็สิสองอาทิตย์แล้วเดะแม่แต่เรานับแต่มื้อเราเป็น
เออก็นับแต่วันที่หนึ่งไปซะไป
มื้อนี้สิบสองก็อีกสองมื้อก็สิครบสองอาทิตย์เนาะ
อืม
มันก็เลยบ่มีอาการหยังติ
อืม
เป็นไดกินข้าวกินน้ำแซ่บบ่
แซ่บแล้ว กำลังสิเที่ยงกินข้าวอีก
ติกินข้าวบัดหายลงสางติ
กำลังแซ่บ
ติ
เออ
กินข้าวแซ่บติกินข้าวได้ปกติรับกินปกติบ่
เออปกติแล้วละ
ได้กินบ่
ได้กินแล้ว
อ๋อมันตั้งแต่แรกก็บ่ได้บ่ได้มีบ่มีเดะล่ะว่าว่าสิบ่รับกินนี่ก็คือ
อันได้กินอยู่แม่บ่ช่วงหนึ่งบ่บ่บ่รับกินอยู่เพราะว่ามันเป็นหวัดนะ
อันที่แม่บ่รับกินน่าสิเป็นเพราะแม่กินยา
อืม
กินยาหลายมันก็เลย
แม่ กินยาหลาย
ลิ้นมันก็เลยเป็นซ่าๆนั่นน่ะ
ถ้าอันใดกินบ่อยากเข้านะอืม
อาจสิเป็นได้ แต่ถามว่าได้กินบ่ได้กินปกติกินก็กิน
ปกติหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ก็รู้จักเผ็ดรู้ส้มรู้หวานอยู่
อืม
แม่นบ่ อืมบ่เป็นหยัง
นอนว่างั้นก็นอนฟังอันนี้อยู่ก็เลยพลิกตัวมาทางนี้
อืม บ่มีปวดหัวบ่มีไข้บ่มีหยัง
บ่
เอาหยังวะบ่คือคนป่วยให้ เฮาล่ะแหมจั่งใดก็ว่าก็มาเป็นคนป่วยอยู่ดีๆคนดีๆยังมาเป็นคนป่วย
อยู่ดีๆก็สิว่าเป็นคนป่วยว่าซั่นก็เลยอยากหัวซั่นดอกติ
อยากหัวเจ้าของนี่ล่ะอยู่ดีๆก็เป็นคนป่วยแต่ว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเนี่ยหนูสิไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ไปตั่วโควิดโควิด
ตรวจตรวจให้มันรู้ว่าเจ้าของบ่เป็นบ่มีเชื้อแล้วมันมันเซาแล้วล่ะแต่ว่า เชื้อมันน่ะคันแม่นบ้านเราก็เอิ้นซากมันน่ะซากโควิดมันยังอยู่ในร่างกายอยู่มันเลยยังตรวจพ้ออยู่
อืมจ้ะ
มื้ออื่นสิไปตรวจให้มันว่าบ่มีให้ว่าเขาว่าบ่มีจั่งซี้น่ะก็ขึ้นไปเฮ็ดงาน
เออ ตั่วเออ
เออหม้องเฮ็ดงานเขาก็โทรนำไปเฮ็ดงานนั่นนะเราก็เลยว่าขอไปตรวจก่อน แต่ว่าน้องแพรวานี่จั่งใดก็ต้องแพรวาจั่งใดก็ต้องไปตรวจเพราะว่าโรงเรียนเขาต้องการเอกสาร
ไปตั่ว
แพรวาตรวจมื้ออื่นเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง พ่อสิพาไป มื้ออื่นหนูไปเที่ยงครึ่ง มื้ออื่นสิไปเอง
ไปเองติ
เออรู้จักหม้องแล้วหั้นนะ
บ่ไปติ
บ่ไกลเดะจากบ้านเราไปสิบนาทีหนึ่ง
อืม
นี่แหมเลยหม้องอั่น นี่แม่แม่หม้องเราไป downtown ที่มื้อนั้นเราไปผับก็มีเห็นไหมเลยไปให้หน่อยนึง
อืม
อยู่ใน downtown นั่น Wake Forest นี่ล่ะ
ไปทางนี้ติ
จ้าไปทางนี้ล่ะ กลับไปเองได้อยู่
อืม
อืมเพราะว่าเขา มันเป็นแบบว่าเขาบ่ได้มาตรวจให้เราเดะเขาบ่ได้มาจับมาต้องเราเดะเขาให้เราเฮ็ดเองเบิด ขับรถไปสแกนบาร์โคดเขาส่งบาร์โคดมาให้เราแล้วเดะ
อืม
สแกนบาร์โคดเสร็จก็ขับไปอีกหน่อยนึงเขาก็จะเอาอุปกรณ์ให้ ได้อุปกรณ์แล้วก็ไปเขาก็สิมีผู้มาโบกรถให้เราให้เราไปจอดนั้นเราก็จอดจอดแล้วเราก็แยงดังเจ้าของแหย่ดังเจ้าของ
อืม แย่ดังเจ้าของติ
ใส่ซองสแกนบาร์โคดเขียนชื่อแล้วก็เขาสิบอกว่าผู้ใดเสร็จแล้วเขาก็ให้ขับรถนำก้นกันไปไปจอดหั้นมีผู้ท่ารับเอาอีก
บ่ก็มีก็มีก็มีคนไปอยู่ติ
โอ้ยแถวยาวคือหยังนี่
ติ
อืมตรวจฟรีเด้ ตรวจฟรี ไปฮอดสุดท้ายเขาก็สิถามมีผู้ท่ารับเอาบ่นี่ รับเอาเราก็ขับกลับบ้านเพราะนั้นแหม
อืม นั่นตั่ว
ยามมื้อแลงเขาก็ส่งผลมาให้เราบัดนี้
อืม
ง่าย
ง่ายเนาะ
อืมง่ายยังว่าง่ายอยู่นี่ง่าย บ่มาอัปเดตอาการคุณยายเบิ่งซื่อๆ
ง่าย อิหยัง
บ่เป็นหยังจั่งซี้
บ่ <chuckles>
โอ้ยจั่งได้มาว่ากันเป็นคนป่วยเนาะยาย
ว่าก็เป็นคนป่วยบัดนะ
คนละบ่ได้ป่วย
คนละบ่ได้เป็น
แล้วหัวโตหัวตุ้ยอยู่เมื่อกี้ก็ลงไปซอยกัน สว่างอยู่ติรื้อต้นคริสต์มาสแล้วแล้วแม่นบ่คุณยาย
เออแม่ แล้วแล้วแม่นบ่
แล้วแล้วเกลี้ยงแล้ว ปัดกวาดแล้วเอาสเปรย์นี่ให้แฟรงกี้สั่งอันไปแวะซื้อสเปรย์ ฆ่าเชื้อมาฉีดในบ้าน
อืม
แวะแท็กไปบอกแฟรงกี้แล้ว ว่าให้ซื้อมาให้เราก็สิมาสเปรย์ว่าหนูปัดหนูกวาดปัดฝุ่นอิหยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่สเปรย์ฆ่าเชื้อ ในบ้านซื่อๆนี่แหละแม่หาหยัง
สิเอาผ้าพันคอแม่มันก็เย็นคอ
เอาว่าเพิ่นสิหยิบเพิ่นให้เพิ่นใดเพิ่นนี่บ่
เออมา
เอ้า ห้องแม่คือเย็นแท้ห้องหนูโอ้ห้องหนูมันแดดเนาะ
ก็แม่นแล้วเป็นแดดเนาะ
ห้องเพิ่นแดดเข้าเนาะ
มันเป็นรูปสีเย็นคอคักว่า
โอ๊ยคุณยายที่นอนเจ้าคือเป็นตานอนดีแต่มันก็จมดีแท้
เอ้า เออจุ่มพอบัดนอนดูแล้วเว้ย
<laughs> สำพ่อเพิ่นเนาะมีเนาะโอ้
แล้วก็นอนฟัง
กินแล้วก็คือนอนต่อเตียงมื้อแลงกินหยังมื้อแลง กินกับข้าวเก่าเนาะ
ตำบักแตงบ่คืออยากตำบักแตงเนาะเห็นบ่
หมกปลาหมกปลาเพิ่นยังอยู่เนาะมีตำบักแตงตักจักหน่อย
เออ อืมตำน้อยหนึ่งอืมน้อยๆ
หน่อยๆเค็มๆให้มันจาดจวดจาดแหมมันก็บ่ได้มีอาการแหนคนดีๆนี่แหม
อืม
แต่ว่าเราอยู่ บ้านนี่เราอยู่รักอยู่ quarantine เจ้าของซื่อๆเพื่อคนข้างนอกบ่อยากให้ผู้อื่นมาติดนำเราซื่อๆเพราะข้อยว่ามื้ออื่นข้อยไปตรวจนี่มันบ่พ้อดอก
อืม เอ้ยเป็นบ่พอดอกมันมีอาการเนาะ
อ้อแต่มื้อนั้นบ่มีอาการไปตรวจมันยังพ้อนี่ข้อยว่า
เอ้าเจ้าแต่เจ้าของก็ยังว่าจำหนึ่งเนาะยังมื้อเช้าเนาะก็ยังว่าจำ
โอ้มื้อนั้นเนาะมื้อนั้นเนาะจามมื้อเป็นมันมื้อนั้นที่ไปตรวจมันมีอาการเดียวคือเป็นแสบๆในโพรงจมูกนี่แหมไอก็บ่ไอแล้วเดะ
อืม ไอก็บ่ไอ
อืมบ่เขาว่าบอก
เออ
โอไมครอนนี่มันสิอยู่นี่ บักเดลต้าก่อนหน้านี้มันสิลงไปพีมันไปกินปอดพุ่น
บ่ให้ไปไสล่ะ
บักโอไมครอนมันสิอยู่นี่
นั่นเด้นั่นเด้ที่ไปเอามามื้อนั้น
อืม อืมอะไรแม่ อะไรนะแม่
แนวทาสวย ทาหน้า
อ๋ออืม
อืม
ป๊าดโถเครื่องสำอางคุณยายแม่มาโพดแท้ อ้ายก็บ่มาอยู่มาเป็นปีแล้วเอ้าวันพฤหัสอั่นวันศุกร์เสาร์เสาร์นี้เอ้ออาทิตย์นี้หิมะสิตกอีกพะนะ
อืม
ตกหนักเด้วันนี้พฤหัสนี่เออศุกร์เสาร์นี่
โอ้แต่ตกก็ตกตัวเฮ็ดจั่งใดตกเราก็อยู่ในบ้าน
ลูกเขยว่าโอ้บัดนี้หิมะตกบัดนี้ ฉันสิพาแม่เฒ่าฉันไปพากพะนะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นสิพาเจ้าไปพากไปเบิ่งหิมะตกมันค่อยกว้างค่อยวิวงามพะนะ
ปั๊บ พู้นน่ะ เออไปก็ไปตั่ว
โอ้ย
บ่ยากเดะ
ดีใจเอาแท้
โอ้ยไปหมดแหล้วเนาะ
มาก็ใส่หนาๆไปห่ม
เออ
ผ้าพันคอไปหมวกไปมันก็สิโอเคอยู่
อืม
เพิ่นว่าแม่เฒ่าเพิ่นสิได้จื่อได้ซั้นดอก Good memory น่ะนะเป็นความทรงจำที่ดีหั้นน่ะแม่เฒ่าบ่เคยพ้อหิมะเดะ
อื ม เพิ่นว่า <laughs> ลูกเขยก็ได้
ลูกเขยก็ได้หาแต่แนวสิมาว่านั่นแหล้วเราก็ได้
เออ อันนั้นแต่เราสิมาว่า
อืม
<laughs> เธอต้องดูแลแม่เธอดีๆเด้ออยู่ดีๆแม่ก็เลยคือเจ้าของ
มื้ออั่นมื้อวันเกิดเพิ่นว่า
เออ เรามีกินข้าวตั่วเนาะ
เราไปกินเขามื้อนั้นน่ะมื้อวันเกิดเพิ่นว่า
อืม
เธอต้อง take care แม่เธอเธอต้องดูแลแม่เธอดีๆเด้อรู้จักบ่ว่าแม่เธอเบ่งลูกเธอออกมาสองคนเที่ยเดียวน่ะซั้นว่า
เออ
มื้อเดียวเบ่งสองคนฝาแฝดเนาะ เธอว่าเราต้องดูแลเป็นพิเศษหั้นนะความหมายของเขาน่ะ
อืม เออ จักเพิ่นหันได้ความเว้าความจาหยังคิดมาแล้วเว้าโลดเนาะฝรั่งตัวนี้ เออคิดได้เลยเว้าขึ้นมาเลย
เอาก็ยามมื้อเช้านี่นะ
อืม
Make sure เด้อเธอต้องเอายาให้แม่กินซุมื้อเด้อน่ะวิตามินเธอต้องเอาให้แม่กินซุมื้อฉันเฮ็ดฉันเฮ็ดเราก็ว่า
อืม
อืมบ่เพิ่นย้านเราลืมหั้นนะเพิ่นว่าแม่อายุหลายแล้ว
อืม
จั่งซี้นั่นนะย้านแม่เฒ่าเป็นหยัง
ไปทางผู้อื่นคือจั่งซี้บ่น้อเนาะ
มันก็จะจักแหล้วก็จะรู้จักแหล้วฝรั่งก็ฝรั่งมันก็สิมีหลายแบบนั่นนะ
จั่งว่า มันก็มีหลายแบบเนาะ
มีหลายแบบ
แต่ว่าฝรั่งตัวนี้นี่ย้านย้าน
ย้านหยังยาย
ย้านอั่น
ย้านแม่เฒ่า
เป็นห่วง
เป็นห่วงแม่เฒ่าหลาย
ย้านห่วงเมียห่วงแม่เฒ่าย้านแต่บ่ได้กิน
อืมโทรมาใส่มื้อละสี่เที่ยก็บ่ค่ำโทรมาเช็ก
เออ ย้านแต่บ่ได้กินได้อยากย้านแต่ว่าแม่เฒ่า กินน้อยกินง่ายติจั่งใดก็บ่เนาะ
ว่า easy เพิ่นว่าแม่
อืม
easy ฉันว่าเพิ่นว่าแม่ง่ายฉันว่ามันง่ายให้เพิ่นว่า
อืม มันให้
แต่ว่าโทรสิมื้อละสี่เที่ยก็บ่ค่ำก็ยัง
<laughs> โทรมาเช็กนี่ติ
ว่าสิเฮ็ดหยังอยู่พากันเฮ็ดหยังอยู่ กินข้าวไปมื้อแลงสิเฮ็ดหยังกิน
อืม อืม
ซี้นะก็ธรรมดา
ไปกินนั่นบ่ไปกินนี่บ่
กินแต่ผัดบ่แม่นหัวก็เป็นเป็นแต่ผัดแต่งงานแฟรงกี้นี่
เป็นตาพัดจั่งใดมาจั่งซี้ดอกแบบนี้
อือห่าเด็กก็จนสูนไปแล้วนอนๆอยู่โทรมาจั่งซี้โอ๊ย ฮ้ายคนเซ้อนอนอย่างเดียวมาโทรมากวนมันก็บ่อยากรับเดะคน
อืม
อืม ยามกลางวันนั่นนะ แล้วแต่เราสิพ้อเนาะฝรั่งก็ได้
อืมแล้วแต่สิพ้อ
ได้ดีอย่างเสียอย่างผู้ลางคนก็ดีหม้องหนึ่งเสียหม้องหนึ่ง
อืม
แม่นบ่ยาย
แม่น
ซั่นตั่ว
ซั่นตั่ว
เออซั่นตั่ว
เบิดซั่นตั่ว
โอ้ บ่อยากเชื่อว่าหน้าคนป่วยนี่
ปากแดง
ข้อยละผู้ใดก็ห่วงแต่ยายทองว่าเลาเฒ่าแล้วเลามาติดโควิดย้านเลาเป็นหลายกว่าหมู่ซั้นว่า
อืมอืม
ซุมผู้บ่าวก็บ่เท่าใดเด้อเบิ่งหน้าคนป่วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย
หน้าคนป่วย
นอนบ่เบิ่งอันข้างเคียงนี่มีแต่ iPad กับโทรศัพท์เบิ่งหมอลำสว่างมีเรามีความสุขอิหยังนี่ติบ่ได้เป็นหยังติคุณยาย
สว่าง เออเออเก่งดีเนาะ
เออบอกลูกบอกเต้าตั่วบ่เป็นหยังก็ว่าจั่งซี้เนาะ
เอาเปิดไฟ อืมโอ๊ยบ่เป็นหยังดอกส่ำนี้
อืม
คือว่าจะขึ้นจากหัวไงยังว่า
ยังบ่เชื่อว่าเจ้าของปิดตัวแม่นติ
บ่รู้เชื่อว่าเจ้าของมาติดอันจั่งซี้
อืม
อืมหัวเลยแหล้วแล้วพอดีหัว
บ่เจ้ารู้เจ้าของติดหัวเลยติ
หัวเลยแหล้ว
ติดตอนใดติ
ติดตอนใดคือบ่เห็นไข้
ติเอ้ยโชคดีโชคดีใครอยู่คุณยายบ่เป็นหยัง
เออมีแต่แม่ว่าแต่ตัวไข้แหม
มีแต่แพรวาผู้เดียวที่
อืมไข้
ที่มีไข้เนาะอืม
สูงเนาะ แม่ว่า
เพิ่นเพิ่นมีรอบเดือนพอดีนะบัวก็มีรอบเดือนน่ะมั้ง
อืมแม่นอยู่ล่ะมันก็อ่อนแอเนาะ
เออ เออเออก็ภูมิไผภูมิมันเนาะแม่เนาะ
อืม
ผู้ลางคนภูมิบ่ดีผู้เขาบ่ฉีดเขาว่าโอไมครอนนี่ คันผู้ฉีดยาแล้วก็สิ ไข้อยู่สองมื้อสามมื้อเขาว่าคันผู้บ่ฉีดสิอันสิอาการหนักแหน่เขาว่าก็ธรรมดาแล้ว
อืมอืม
แม่นบ่ล่ะ บ่คันว่าบ่ฉีดเนาะ
อืม
อืมสิโอไมครอนหรืออิหยังก็คือเก่านั่นล่ะแม่นบ่คือเราก็สิคือจั่งเราฉีดวัคซีนทั่วไปนี่ล่ะ
อืม เจ้าเอออันอันคันตั้งแต่ฉีดวัคซีนนี่ยังบ่มีอันสอิหยังเนาะอันอืม ยังบ่รู้ว่าเป็นอิหยังเนาะสูฉีดวัคซีนก็ได้รู้ตั้งแต่ว่าเจ็บนี่ซื่อๆ
อืมบ่มีเขา เขาฉีดวัคซีนเขาพากันแพ้วัคซีนกูยายทองสว่างติ ยังบ่คิดว่าเจ้าของสิฉีดวัคซีน
เออ
ให้ดีให้
คือนั้นขนาดนั้นติดอันนี้ก็ยังว่าบ่รู้จักว่าเจ้าของไข้ติโอ๊ยตุลนายเจ้าของ
เราล่ะห่วงว่าแม่สิเป็น
<laughs>
ฉีดวัคซีนแล้วสิมีอาการนั้นอันอาการนี้ทั้งผู้เธอสว่างบ่ได้เป็นหยัง
สว่างบ่ได้เป็นหยังอะเที่ยว
ปวดแขนน้อยๆติยาย
เอ้ยก็เจ็บหม้องแต่หม้องนี้ล่ะเจ็บหม้องเขาแทงเท่านั้นล่ะ
เออ
ก็เท่านั้นแหละ
หนูสิลงไปข้างล่างสิไปเบิ่งแนวกินให้ตำบักแตงน้อยๆเค็มๆเนาะนี่แซ่บๆเออจักหน่อยพู้นล่ะเนาะบ่ได้ตอนนี้ดอก
อืมก็กินพร้อมกันล่ะกินแล้วก็แล้ว เออก็จักหน่อยอือฮึ
ยังอิ่มอยู่เดะนี่
อิ่มอยู่
เออเอาเอาเอาแค่นี้ล่ะบ่เป็นหยังแล้วแม่นบ่คุณยายั
เออไป บ่เป็นหย งสบาย
เซาแล้วคุณยายติเออจ้า
อืม จ้ะ เซาแล้ว